ทุกคนพาไปเจอร้านเด็ดปิดตี1ย่านโชคชัย4ที่สำคัญอร่อยราคาดีเนี่ยบิงซูมะยงชิดแค่189ไม่แน่ใจว่าตอนที่พาลงคลิปเขาเป็นผลไม้อะไรนะที่ร้านเขาจะเปลี่ยนตามฤดูกาลแต่อันนี้คือ189ได้มะยงชิดหลายลูกเลยและบิงซูรสนมคืออร่อยมากนี่คือร้านเวรี่ปังที่โชคชัย4ร้านเนี้ยอร่อยราคาดีคนแถวนี้แนะนำมาเขาบอกมาแล้วห้ามพลาดตัวหน้าโชคดีพอมาตอนร้านเปิดคือได้แบบหนาๆแบบนี้เลยตัวนมสดที่นี่ไม่ผสมนมผงสดร้อนๆคือคล่องคอสุดอีกเมนูหนึ่งที่ห้ามพลาดคือบิงซูชาไทยถ้วยเนี้ย159ได้เยอะมากถ้าชอบเนื้อบิงซูร้านนี้คือกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วแล้วชาไทยเขาไม่หวานเกินถ้าใครชอบแบบเข้มๆแนะนำสลัดชี่ชาไทยแก้วนี้85มีสลัดชี่นมตุ๋นด้วย75บอกเลยโคตรอร่อยและให้แก้วใหญ่มากใครกินที่ร้านอย่าลืมสั่ง toast นะ toast เขาอร่อยตัวขนมปังกับเครื่องแล้วก็ไอติมเข้ากันรสชาติร้านเนี้ยคือจะไม่หวานเกินไปขนมปัง toast มีความกรอบนอกนุ่มในท็อปปิ้งที่ให้มาคือซอสให้แบบฉ่ำๆเรียกได้ว่าลาวาเลยทุกคน toast อันนี้ที่มาสั่งเป็น toast choco banana 169กินแล้วมันละมุนอร่อยอ่ะส่วน toast อีกอันสั่งตามโต๊ะข้างๆเป็น toast บลูเบอร์รี่ชีสพายให้เยอะขนาดนี้179ตัวซอสที่ทุกคนเห็นสีขาวๆนั่นคือชีสนะทุกคนแถมใส่บลูเบอร์รี่สดให้แบบจุใจใครชอบกินบลูเบอร์รี่ชีสพายอยากให้ลองเมนูนี้ตัวเครื่องดื่มที่ผสมนมทั้งหมดในร้านเขาจะไม่ใช้น้ำเปล่าเลยนะจะชงด้วยนมตุ๋นเป็นหลักแก้วนี้ double โกโก้เย็น75โกโก้เจมจนหอมนมไม่เลี่ยนเลยนั่งในร้านหม่าล่าสามารถสั่งก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าข้างๆได้ด้วยนะอันนี้เป็นแบบ DIY เลือกได้เลยซุปเริ่มต้นที่ 30 ส่วนเครื่องต่างๆเริ่มต้นที่ 5 บาทเอาจริงตอนแรกไม่คาดหวังแต่กินเข้าไปแล้วเฮ้ยมันดี ตัวน้ำซุปที่เขาให้มาคือหอมเครื่องเทศบอกเลยว่าตัวน้ำซุปเขาเด็ดสั่งเป็นหม่าล่าผสมน้ำซุปกระดูกหมูนะโคตรเด็ดมันสดได้คล่องคอมากอะทุกคนสั่งเกี๊ยวจีนมากินด้วยก็อร่อยร้านนี้อร่อยมากสั่งกลับไปให้คุณเลขาลองด้วยทั้งขนมปังปิ้งสังขยาใบเตยอันนี้6แล้วก็ปังปิ้งไข่เค็มลาวาอันนี้55ร้านนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดอร่อยร้านเวรี่ปัง